เอาเลยครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGame เรื่องก็อยู่กับรายการ Universe Sandbox มันบ้ามากเลยนะครับรายการนี้เราจะมาทดลองเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวนะครับใครที่มีอะไรที่อยากให้ผมทำเนี่ยคอมเมนต์กันไปได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กมันบ้ามากด้วยครับถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ใส่แฮชแท็กมันบ้ามากเลยผมจะอ่านข้ามไปเลยนะครับเรามาดูความบ้าที่ได้รับเลือกในวันนี้เลยดีกว่านะครับความบ้าที่ได้รับเลือกในวันนี้นะครับจากคุณ ยู ไอ นะครับบอกว่าเอาดวงอาทิตย์ใหญ่ขึ้นร้อยเท่าแฮชแท็กมันบ้ามากจัดไปเลยครับเดี๋ยวนี้เราจะมาขยายดวงอาทิตย์กันนะครับใหญ่ขึ้นร้อยเท่านะครับซึ่งขนาดของดวงอาทิตย์นะครับณปัจจุบันนี้นะครับมีขนาดอยู่ที่ไปที่กิโลก่อนนะครับอยู่ที่ เจ็ดแสน กว่ากิโลนะครับเราจะมาทำให้มันใหญ่ขึ้นร้อยเท่าร้อยเท่า เจ็ดแสนก็ เจ็ดร้อยล้านปะทีนี้คือตัวเลขที่ผมคูณออกมาได้นะครับเอ่อเท่านี้ท่านผู้ชมหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้าน เจ็ดสิบล้านไม่ใช่เจ็ดร้อยนะครับตกเลขศูนย์ไปตัวเดียวนะครับถ้าเรามาใส่นะครับเจ็ดแสนกลายเป็นเจ็ดสิบเลยครับ จะเป็นแบบนี้ครับร้อยเท่า ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับว่าโลกของเรานะครับยังอยู่ฮะถึงแม้ดวงอาทิตย์จะใหญ่ขึ้นร้อยเท่านะครับดูโลกของเราโอ้โหสีเปลี่ยนไปเลยอะสีนี้กำเลยนะครับกำเลยเรามาดูกันว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าเกิดเราให้เวลามันผ่านไปเรื่อยๆดูดิดวงอาทิตย์เหมือนดาวยักษ์แดงอะโอ้โหดูท่านผู้ชม ดูดวงอาทิตย์ดิ มันค่อยๆเผาไหม้ขึ้นเรื่อยๆนะครับโลกของเรานะครับ ก็อุณหภูมินะครับค่อยๆสูงขึ้นหรือเปล่าเนี่ยดูสิ อุณหภูมิเท่าเดิมนะเฮ้ยแต่โอ้โหดาวยักษ์แดงฮะท่านผู้ชมนี่ฮะ มันกำลังนะครับส่งผลนะครับ เหมือนมันไม่มีไม่มีความร้อนไม่เพียงพอที่จะ รันนะครับแต่เราลองวนไปเรื่อยๆฮะเราจะเห็นว่า มันจะค่อยๆร้อนขึ้นหรือเปล่า มาดูครับขอเวลาผ่านไปนานๆเฮ้ยโลกของเราอยู่ได้ว่ะ ใหญ่ขึ้นแล้วแบบดวงอาทิตย์มันมันไม่เนี่ย มันไม่สามารถเผาไหม้ตัวเองได้อะแต่ว่าโลกของเรานะครับเหมือนมันจะอุณหภูมิ ลดลงนะครับเฉลี่ยอยู่ที่เจ็ดองศาเท่านั้นน่ะ เฮ้ยแปลกมากฮะ อุณหภูมินะครับของดวงอาทิตย์นะฮะอยู่ที่เท่าเดิมเลยอะ ไม่ใช่เท่าเดิมดิลดลงมาสิบเท่านะครับ ขนาดใหญ่ขึ้นร้อยเท่าแต่ว่าความร้อนตกลงไปสิบเท่านะครับเนื่องจากความร้อนมันเท่าเดิมฮะ แปลกมากๆเลยนะครับนี่คือ คิดได้คิดผมคิดว่าโลกของเรานะครับมันน่าจะล่มสลายจากเหตุการณ์นี้แหละ ดวงอาทิตย์ไม่มีความร้อนพืชเพิดอะไรเงี้ยนะครับก็ไม่สามารถเจริญเติบโตได้จากแสงดวงอาทิตย์ที่มีน้อยนะครับเกินไป เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือการประมวลผลของเกม Universe Sandbox บอกไว้ก่อนเลยว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอันนี้เป็นเพียงแค่เกมเท่านั้นนะครับมันก็ประมวลผลออกมาแบบนี้นะครับเห็นได้ว่า ดาวอังคารเนี่ยนะครับมามัน เป็นน้ำแข็งไปแล้วครึ่งดาวนะครับท่านผู้ชมแบบนี้ เนื่องจากความร้อนนะครับที่ส่งมาจากดวงอาทิตย์เนี่ยไม่เพียงพอแสงทงแสงอาทิตย์นะครับไม่เพียงพอ โลกของเรานะครับก็ เป็นอันนี้ไปแล้วนะครับเป็นน้ำแข็งด้านบนไปแล้วนะครับแล้วก็กำลังเป็นน้ำแข็งเย็นขึ้นเรื่อยๆด้วยแล้วก็ดาวที่สีแดงเลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมนี่ก็คือดวงอาทิตย์ใหญ่ขึ้นร้อยเท่านะครับประมาณนี้มีความเห็นอะไรบ้างถ้าเกิดดวงอาทิตย์ใหญ่ขึ้นร้อยเท่าจริงๆเนี่ยแต่ความร้อนมันลดลงไปสิบเท่าเนี่ยท่านผู้ชมจะทำยังไงกันนะครับคิดว่ามนุษย์จะอยู่รอดได้หรือเปล่านะสามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยวันนี้ขอตัวลาไปแล้วใครชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรอย่าลืมคอมเมนต์กันไว้นะครับอยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าฮะสำหรับรายการ Universe Sandbox มันบ้ามากวันนี้ไปแล้วก็สวัสดีจ้า